หลังจากที่ Warner Bros Discovery นะครับที่มีการควบรวมกิจการระหว่าง Warner Bros และก็ Discovery เนี่ยพอมาควบรวมกันนะครับได้ผู้บริหารใหม่ ซี อี โอ ใหม่อย่าง David Zaslav นะครับตอนนี้นะฮะเหมือนกับว่าทาง Warner Bros Discovery เขาจะมีการขยับเขยื้อนบอกข่าวเราเพิ่มเติมมากขึ้นนะฮะเป็นการตั้งต้นจากที่ Black Adam เข้าฉายเนี่ยเพื่อให้เราได้เห็นแนวโน้มก้าวการพัฒนาที่มากขึ้นของ Warner Bros Discovery ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะเหมือนกับว่าทาง Warner Bros Discovery จะให้ความสำคัญกับหนังแฟรนไชส์ของตัวเองให้มากขึ้นครับ
Film Force SHOT NEWS
ทางสำนักข่าว Deadline นะครับได้มีการเปิดเผยว่า David Zaslav ซี อี โอ ของ Warner Bros Discovery เนี่ยได้กล่าวในงานประกาศผลไตรมาสที่ สาม ของบริษัท Warner Bros Discovery ว่าเขาเนี่ยจะให้ความสำคัญกับหนังหรือแฟรนไชส์ที่ตัวเองมีอยู่ให้มากขึ้นครับ เขาบอกแบบนี้ครับว่าเราไม่ได้เห็นหนังที่เป็นซูเปอร์แมนหรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มาหลายปีแล้วนะ เราสามารถทำอะไรร่วมกับ เจ เค Rowling ที่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ได้อีกในอนาคต รวมถึงแฟรนไชส์อื่นๆ ที่อยู่ในค่าย Warner Bros Discovery ไม่ว่าจะเป็น The Lord of the Ring Game of Thrones หรือว่า Sex and the City ซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆ เรื่องก็มีแนวโน้มสำหรับการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมว่าทาง Warner Bros Discovery เนี่ยคิดจะเอา ดี ซี Universe เนี่ยเป็นเหมือนหัวหอกหัวเรือใหญ่ในการนำทัพ เพื่อที่จะไปสร้างตลาดให้กับใครหลายๆ คนที่เป็นแฟนๆ กับแฟรนไชส์เหล่านี้ที่อยู่ในมือของ Warner Bros Discovery แน่นอนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel